สื่อท้องถิ่นของกรีซรายงานว่าพบชิ้นส่วนของเครื่องบินสายการบินอียิปต์แอร์ที่หายไปเมื่อเช้านี้แล้วนะครับขณะที่ทางการอียิปต์ก็ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่เครื่องบินจะถูกก่อการร้ายครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการบินอียิปต์แถลงว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เครื่องบินของสายการบินอียิปต์แอร์เที่ยวบิน MS804 อาจถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้าย
آخر contact حصل ما بين الطيارة وما بين
มากกว่าที่จะ เกิดปัญหาความผิดพลาดทางด้านเทคนิคนะครับ
برج المراقبة
แถลงการดังกล่าว นั้นสอดคล้องกับความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านการบินหลายคนที่ระบุว่าหากเครื่องบินลำนี้ประสบปัญหาทางด้านเทคนิคหรือว่าเครื่องยนต์ทำงานผิดปกติเจ้าหน้าที่ก็น่าจะได้รับแจ้งเหตุล่วงหน้าก่อนที่เครื่องบินลำดังกล่าวนั้นจะหายไปจากเรดาร์
كان الساعة حوالي 2:30 صباحا.
ขณะที่สถานีโทรทัศน์ ERT ของรัฐบาลกรีซรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวภายในกระทรวงกลาโหมกรีซว่า
320 το Airbus των Αιγυπτιακών Αερογραμμών, 230 μίλια.
เครื่องบินกองทัพอียิปต์พบชิ้นส่วนของเครื่อง
Αντώνη, έχει εντοπιστεί από ένα
บินอียิปต์แอร์ห่างจากตอนใต้ของเกาะครีตประมาณ 370 กิโลเมตร
C295 της η απώλεια.
นอกจากนี้ยังระบุนะครับว่าเรือของกองทัพกรีซที่ปฏิบัติภารกิจค้นหาเครื่องบินลำนี้ได้พบชิ้นส่วนพลาสติกสีขาวและแดงขนาดใหญ่
Πιο δυτικά.
2 ชิ้นลอยอยู่ในทะเลใกล้
Δηλαδή έχει τραβηχτεί προς την πλευρά της Ελλάδας κατά 100
บริเวณดังกล่าวด้วย เครื่องบินลำ ดังกล่าวพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือรวม 66 คนส่วนใหญ่เป็นชาวอียิปต์และชาว
ναυτικά
MS804 left Paris just after 11 p.m.
ฝรั่งเศสครับ เดินทางออกจากกรุงปารีส เพื่อมุ่งหน้าไปยังกรุง
local time on the 18th of May, heading to Cairo.
ไคโร หายออกไปจากจอเรดาร์หลังจากที่บินเข้าสู่น่านฟ้าของอียิปต์ได้ไม่นานนะครับ
The Airbus A320 was carrying 66 people, 56 passengers, 7 crew and 3 security personnel.
โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกรีซก็เปิดเผยว่าเครื่องบิน
Less than 30 minutes before it was due to land, having just reached Egyptian airspace, the flight dropped thousands of
ลำนี้ได้เปลี่ยน ทิศทางกระทัน หันก่อนเกิดอุบัติเหตุครับ